สวัสดีครับผู้ร่วมสัมมนาออนไลน์ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สภาวิศวกรที่ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยได้เข้ามา พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกวิศวกรที่อยู่ในห้องสัมมนาแห่งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง กฎกระทรวงแผ่นดินไหว ที่มีออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและปัจจุบันเนี้ย ได้มีผลบังคับใช้เป็นที่เรียบร้อยมาแล้วนะครับผมทีนี้เนี่ย ในการ ออกแบบอาคารเราเนี่ยตั้งแต่ผล ของกฎกระทรวงบังคับใช้เนี่ยวิศวกร ทุกท่านที่ที่ออกแบบเนี่ยก็จะต้องดำเนินการปฏิบัติตามกฎกระทรวงตัวนี้นะครับที่ที่ผมจะ นำมามา มากล่าวใน ในวันนี้ นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าถึงกฎกระทรวงตัวนี้อันนี้เราต้องต้องทำความเข้าใจนะครับบริบทของของกฎหมายก่อนนะครับกฎหมายที่เราเนี่ย พูดถึงกฎกระทรวงตัวนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปที่ถึงกฎกระทรวงเนี่ย ผมจะขอ ปูพื้นและพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในวิศวกรรมก่อนเพื่อเพื่อเราจะได้ ทราบพื้นฐานหรือทราบหลักการของกฎหมายแล้วเราค่อยไปถึงกฎกระทรวงแผ่นดินไหวในในช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยผมก็จะปูพื้นฐานเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะครับผม ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสามเรื่องนะหลักๆก็คือวันนี้เราก็จะพูดเรื่องของกฎกระทรวงนะครับกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนและพื้นดินที่รองรับ ในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนั้นเป็นเป็นเป็น topic หลักที่เราที่เราจะคุยกันนี้เพื่อให้เรารู้ว่าให้เราเข้าใจก่อนว่าเราโดนบังคับตามกฎหมายยังไง นะครับเรา ในเรื่องของกฎกระทรวงเนี่ยเขาบังคับเราแบบไหนยังไงอะไรยังไงต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปไปพูดถึงไอ้กฎกระทรวงตัวแผ่นดินไหวตัวนี้เรามาเข้าใจนี่ก่อนนะครับเรื่องกฎกระทรวงตัวหนึ่งก่อนนะครับกฎกระทรวงตัวนี้ ที่ที่ที่เราจะเรียกว่ากฎกระทรวงการกำหนดนะครับวิชาชีพวิศวกรรมและวิศวกรรมควบคุมอ่าอันนี้เราก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง นะครับถามว่า ถามว่ากฎกระทรวงกำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรมและวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมอันนี้ก็ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยในกฎกระทรวงตัวนี้ทำไมผมต้องมาพูดนะฮะเรื่องของกฎกระทรวงตัวนี้ก่อนกฎกระทรวงตัวนี้ เป็นการกำหนดนะครับเขาออกมาเมื่อปี หกห้าเนี่ยเป็นการกำหนดเป็นภาพว่า ในประเทศไทยเราเนี่ย มีอาชีพที่เป็นวิศวกรรมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย กี่วิชาชีพนะครับแล้วมันก็จะมีคำว่าวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมปรากฏขึ้นมาด้วยอันนี้เราก็เลยต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับคือตอนนี้อาชีพวิศวกรรมตามกฎกระทรวงตัวนี้นะครับเรามีการกำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าบวกเก้าเอ้ยสิบเก้าบวกเจ็ดโทษทีนะครับสิบเก้าบวกเจ็ดหมายถึงอะไรฮะคือ คือในวิชาชีพวิศวกรรมที่ก็ที่กำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าสาขาเนี่ยก็มีวิศวกรรมสิบเก้าวิศวกรรมที่บอกว่าอันนี้เป็นงานเป็นการทำงานที่ได้ชื่อว่าเป็นวิศวกรรมเป็นอาชีพวิศวกรรมเขาก็จะหมดมาสิบเก้า อ่า สิบเก้า อ่าวิศวกรรมแล้วสิบเก้าสาขาแล้วแต่มีอยู่เจ็ดสาขาเนี่ยซึ่งเขาก็ให้คำนิยามว่า วิชาชีพวิศวกรรมในสาขาดังต่อไปนี้เป็นวิศวกรรมควบคุมอ่าแต่สังเกตนะมีเจ็ดสาขาเนี่ยเป็นวิศวกรรมควบคุมก็คือวิศวกรรมโยธาเราเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสาขานะครับเป็นวิศวกรรมควบคุมในเจ็ด มีอยู่หนึ่งหนึ่งในเจ็ดสาขาถามว่า ถามว่าคำว่าวิศวกรรมควบคุมเนี่ยมันคืออะไรมันก็คือเป็นเป็นการที่ใครเนี่ย จะมาประกอบวิชาชีพเป็นวิศวกรรมควบคุมด้วยเนี่ยมันเขาก็บอกว่าวิชา วิศวกรรมควบคุมในเจ็ดสาขาเนี่ยมีผลกระทบนะครับมีผลกระทบกับชีวิตและทรัพย์สินของโดยรวมนะฮะเราก็เลยต้องมีการ กำหนดควบคุมว่าใครที่มาประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมทั้งเจ็ดสาขาเนี่ยจะต้องมีองค์กรที่มาดูแลการประกอบวิชาชีพให้วิชาชีพให้ทั้งเจ็ดสาขาเนี่ยผู้ที่จะมาเป็นวิศวกรในเจ็ดสาขาเนี่ยในกรอบนะปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมมีจรรยาบรรณวิชาชีพเพราะฉะนั้นจะต้องมีองค์กรเข้ามาควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีสภาวิศวกรซึ่งตั้งมาตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติอยู่แล้วนะครับตัวนี้สภาวิศวกร ก็เป็นผู้ที่มาดูแลวิศวกรรมควบคุมพวกนี้นะฮะทั้งเจ็ดสาขาเนี่ยให้อยู่ในกรอบอยู่ในการทำงานที่ถูกต้องตามหลักวิชาชีพมีจรรยาบรรณนะอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสภาวิศวกรเราเนี่ยก็จะต้องมาดูแลทั้งเจ็ดสาขานี้เป็นผู้ที่ออกใบอนุญาตให้เราดูแลการทำงานของเรานะครับว่าวิศวกรแต่ละท่านทำงานถูกต้องตามหลักวิชาชีพที่ควรจะปฏิบัตินะครับอาจจะต้องอยู่ในจรรยาบรรณวิชาชีพที่ดีนะครับซึ่งให้เป็นสิ่งที่น่าชูตาของเรา วิศวกรของของพวกเราทุกคนนะฮะก็เลยมีการ กำหนดว่าเป็นผู้ควบคุมนะครับโดยสภาวิศวกรเป็นผู้กำกับดูแลนะครับผมโอเคแต่เนี่ยในงานวิศวกรรมควบคุมเองเนี่ยเราก็ยังแบ่งออกมา เป็นหกประเภทนะฮะอย่างที่เราทราบกันอยู่อันนี้ผมก็แค่มาปูพื้นฐานนะครับปูพื้นให้เราทราบว่าเรามีการให้คำปรึกษานะครับมีงานวางโครงการอันนี้ที่เราจะมาพอยต์วันนี้คืองานออกแบบและคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นวิศวกรเราเนี่ยเราจะต้องออกแบบและคำนวณอยู่หนึ่งใน งานของวิศวกรรมซึ่ง งานออกแบบและคำนวณที่เราจะมาพูดกันนี้มันก็เลยเกี่ยวพันว่าเราเนี่ยจะต้องออกแบบใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีอาคารที่มันต้องต้องรับรับผลกระทบจาก แรงแผ่นดินไหวซึ่งเราก็ต้องมา วิศวะสภาวิศวกรก็ควบคุมว่าเฮ้ยคุณต้องออกแบบให้ให้ถูกต้องตามหลัก วิศวกรรมอะไรต่างๆแบบนี้นะครับควบคุมการสร้างและการผลิตนะครับงานพิจารณาตรวจสอบนะครับแล้วก็งานอำนวยการใช้อันเนี้ย เป็นเป็นหกอ่าเป็นเป็นหกงานที่อยู่ใน อ่าในความเป็นวิศวกรที่เรามีมีอำนาจหรือมีมีมีที่จะต้องทำอยู่หกประเภทนี้นะครับที่อยู่ในการควบคุมนะครับ อ่าทีนี้ ในวิศวกรรมโยธาเราเนี่ยในกฎหมายตัวนี้ที่ผมต้องมาเกริ่นตรงนี้ก็เพราะว่ามันมีงานที่มันเข้าข่ายว่าการทำงานเนี้ยมันเป็นการทำงานที่ที่อยู่ในการควบคุมของของกฎหมายว่าเฮ้ยการทำงานพวกนี้เราต้องใช้วิศวกรนะครับทั้งให้คำปรึกษา ควบคุมออกแบบเหมือนที่ผมกล่าว กล่าวที่ผ่านมานะฮะที่ว่ามีเรามีเรื่องงานให้การปรึกษาวางโครงการงานออกแบบและคำนวณเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเรามีงานหกประเภท ในกฎกระทรวงตัวนี้ก็ได้มีการกำหนดกันไว้ว่าเฮ้ยงานอะไรเนี่ยที่ ที่เป็นเข้าข่ายแล้วว่าเป็นวิศวกรรมควบคุมเนี่ยจะสังเกตนะครับเนี่ยอาคารสูงตั้งแต่สามชั้นขึ้นไป นะครับโครงสร้างอาคารที่มีชั้นหนึ่งชั้นใดมีความสูงตั้งแต่สี่เมตรขึ้นไป อาคารที่มีระยะห่างระหว่างศูนย์เสาหรือสิ่งรองรับอื่นตั้งแต่ สี่เมตรขึ้นไปหรือองค์อาคารที่ยื่นจากขอบที่รองรับ ตั้งแต่สองเมตรขึ้นไปอ่าโอเคนะครับอันนี้คือคือเบสิกเบื้องต้นแล้วเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าอันเนี้ย เดี๋ยวมันจะไปโยงกับเรื่องกฎกระทรวงนะฮะทำให้เราต้องต้องเข้าใจว่าอ๋อ ห้าอาคารที่มันเข้าข่ายแบบนี้ตามที่ผมผมกล่าวนำและตามที่ปรากฏในในสไลด์ที่ที่ผมผมช่วยดูเนี่ยใช่ไหมสังเกตนะครับว่าอาคาร ที่มีช่วงชั้นใดชั้นหนึ่งมีความสูงสี่เมตรเพราะฉะนั้นบ้านหลังเดียวเนี่ยบ้านชั้นเดียวเนี่ยแต่ถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยมีความสูง ของชั้นนั้นเนี่ยชั้นหลังคาเนี่ยสี่เมตรห้าสิบถึงจะเป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆใช่ไหมฮะแต่ แต่เรามีความสูงสี่เมตรขึ้นไปแล้วนั่นหมายความว่า บ้านหลังนี้ ต้องอยู่ในขอบเขตของงานวิศวกรรมควบคุมต้องมีวิศวกรเข้าไปออกแบบ นะครับ นะฮะและควบคุมการก่อสร้างอาคารที่มีศูนย์เสาบ้านชั้นเดียวเรามีศูนย์ศูนย์เสาเกินห้าเมตรปั๊บเนี่ย มีปัญหาแล้วไม่ใช่มีปัญหาคือเข้าข่ายกฎหมายแล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราอาคารหลังเนี้ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิศวกรใช่ไหมฮะเข้าไปออกแบบอ่าเพราะว่าคุณมี ระยะห่างระหว่างเสาตั้งแต่ห้าเมตรไปบ้านชั้นเดียว ปลูกหกเมตรเบสเสาถึงเบสเสาหกเมตรถึงจะเป็นชั้นเดียว แต่ ก็เข้าข่ายแล้วเกินห้าเมตรเหมือนกันนะฮะบ้านเนี้ยเกิดอยากจะทำ ระเบียงยื่นไปสองเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยอยากยื่นเยอะๆเจ้าของบ้านอยากยื่นเยอะๆนะครับอ่าก็เข้าข่ายแล้วว่าอาคารเนี้ยยื่นเกินสองเมตรแล้วก็เข้าข่าย อ่าเข้าข่ายกฎหมายที่ว่าอ่าเราจะต้องเข้าสู่บ้านหลังดังกล่าวจะต้องเข้าสู่กระบวนการมีวิศวกรเป็นผู้ออกแบบและคำนวณอ่าอันนี้ผมให้ภาพรวมแล้วนะครับว่า การทำงานของเราเนี่ย สิ่งที่วิศวกรรมควบคุมสาขาโยธาเราเราก็ต้องเข้าไปรับผิดชอบและนะครับและเป็นสิ่งที่ ผู้ที่อยากจะสร้างบ้านถ้าบ้านตัวเองเข้าข่าย ในข้อหนึ่งเนี้ย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องมีวิศวกรออกแบบและคำนวณแล้ว นะครับอันนี้ก็จะได้ตอบข้อสงสัยหลายท่านที่ผมไปอ่านในโซเชียลถาม ถามเรื่องต่างๆพวกนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีอาคารอีกสามสิบประเภทเลยที่อยู่ในข่ายของงานวิศวกรรมซึ่งผมก็จะไม่ขอกล่าวมากนะฮะเดี๋ยวก็จะจะใช้เวลามากเกินไปนะครับก็มีก็ท่านก็ไปหาอ่านในนะครับใน ในกฎกระทรวงนะครับ ในกฎกระทรวงที่ว่าเรื่องของ เนี่ยฮะกฎกระทรวงที่ว่าเรื่องการกำหนดวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับซึ่งสามสิบสาขานะฮะขอบเขตของงานประเภทของงานเนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะครับโอเคนะครับทีนี้เมื่อเมื่อเราเรามีกฎกระทรวงแล้วเราเข้าใจแล้วว่างานพวกนี้ อยู่ในขอบเขตอยู่ในในเรื่องของข้อบังคับของกฎหมายซึ่งเราจะต้องต้องต้องทำการออกแบบให้ให้เป็นไปตาม หลักฐานหลักวิศวกรรมนะครับ โอเคทีนี้มันก็มาโยงแล้วสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือข้อบังคับของสภานะครับ อันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันที่ผมต้องต้องมาพูดให้ฟังว่าเรื่องข้อบังคับของสภานี่เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในสภาเราเองเนี่ยเราก็กำหนดวิชาชีพอย่างที่เราทุกทุกท่านทราบอยู่แล้วนะฮะ เรามีอาชีพระดับชั้นของ ของงานของข้อบังคับของสภาวิศวกรเราก็คือเรามีตั้งแต่วุฒิวิศวกรประกอบอาชีพวิศวกรรมโยธานะครับของสาขาโยธาเรานะฮะได้ทุกงานทุกประเภททุกขนาดอันนี้คือคือสิทธิของ วุฒิวิศวกรที่ที่ทางสภาดูแล้วว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถความชำนาญซึ่งสามารถที่จะอยู่ในอยู่ในระดับของวุฒิวิศวกรได้นะครับสภาวิศวกรก็ก็ได้ก็ได้มอบหมายหรือ อนุมัติให้ให้ได้ให้วิศวกรท่านนั้นเป็นวุฒิวิศวกรนะครับ ส่วนที่ระดับรองลงมาอย่างที่เราทราบอยู่ก็คือสาขาวิศวกรรมสาสามัญวิศวกรอย่างนี้ก็ สาขาเนี้ยระดับนี้นะครับก็สามารถประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมได้ทุกงานทุกประเภททุกขนาดยกเว้นให้คำปรึกษาอย่างเดียวนะครับที่ให้ไม่ได้ทำได้เฉพาะการให้คำแนะนำนะครับแต่และไม่สามารถให้การวินิจฉัยหรือการรับรองนะครับนั่นหมายความว่าสามัญวิศวกรเนี่ยออกแบบได้ได้ ได้ได้ cover อยู่แล้วได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับทุกทุกอย่างอยู่ในงานสาขาวิศวกรรมโยธาออกแบบคุมงานได้หมดแล้วแต่ทีเนี้ยผมอยากจะให้ดูข้อนี้นะฮะของภาคีนะฮะภาคีเนี่ยนะฮะได้ให้ทำการคำนวณนะครับออกสาออกแบบอาคารได้ที่มีความสูงไม่เกินสี่ชั้นนะครับหรือโครงสร้างของอาคารแต่ละชั้นมีความสูงไม่เกินห้าเมตร หรืออาคารนี้มีช่วงคานยาวทุกขนาดนะฮะแต่เนี้ยเมื่อกี้ในกฎกระทรวงพูดว่างานอะไรที่อยู่ในอยู่ใน ความควบคุมของกฎกระทรวงใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยสภาบอกว่าเฮ้ยวิศวกรเรามีสามระดับเนี้ยภาคีนะที่ผมต้องมาพูดภาคีเนี่ยเดี๋ยวไม่มีนัยยะนะครับคือภาคีเนี่ยคุณทำได้เท่านี้ นะครับ อ่าห้าอาไม่เกินสี่ชั้นนะฮะได้ความความสูงไม่เกินห้าเมตร แต่อาคารที่มีช่วงความช่วงยาวคานได้ทุกขนาดยื่นได้ทุกขนาดนี้ภาคีก็สามารถที่ที่ที่จะทำได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ถามว่ามันไปเกี่ยวพันกันกับอ ของตัวแผ่นดินไหวได้ไงนะครับในแผ่นดินไหวเนี่ยเขาเขาในในข้อบังคับของสภาเนี่ย อันนี้อันนี้ที่ที่ให้ดูเนี่ยนะฮะตั้งแต่กอไก่ขึ้นมาเนี่ยนะครับอาคารไม่เกินสี่ชั้นนะครับมีความสูงไม่เกินห้าเมตรนะครับแต่นี้พอเรามาดูเนี่ยมีคลังไซโลคลังสินค้าไซโลห้องเย็นยุ้งฉางความจุไม่เกิน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเขื่อนฝายอะไรฮะมีความสูงไม่เกิน สองจุดห้า เมตรท่อระบายน้ำอะไรต่างๆแบบนี้อันนี้ไปหาอ่านดูแต่ให้ไปสังเกต ตรงช่วงที่ผมวงแดงไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าจะสังเกตดูเนี่ย คุณสามารถที่จะ ภาคีสามารถคำนวณได้อาคาร ไม่เกินสี่ชั้นนะฮะแต่ อาคารบางอาคารบางพื้นที่ที่เราจะพูดกันไปในเรื่องของของกฎกระทรวงรับแผ่นดินไหวเนี่ย อาคารเนี่ยบางบางทีบ้านหรือความสูงบางช่วงของ ของกฎกระทรวงตัวต้านทานแผ่นดินไหวเนี่ยมันมันอยู่ในขอบเขตของภาคี นะภาคีก็อยู่ในขอบเขตที่ตัวเองสามารถ คำนวณได้ใช่ไหมฮะบ้านสามชั้นยังไม่ถึงสี่ชั้นคำนวณได้แต่ความสูงของบ้านสามชั้นเนี่ย มันมีความสูงที่เกินกว่า เงื่อนไขของกฎกระทรวง แผ่นดินไหวอ่านะครับอันเนี้ยเหตุที่ผมต้องยกตัวอย่างอ่ามาพูดเรื่องนี้ให้ฟังก็ก็ด้วยด้วยประเด็นนี้ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยอ่า จะออกแบบเนี่ยบ้านเนี่ยคุณคุณสูงถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยสูงสามชั้นจริงๆคุณทำงานคุณทำงานได้อยู่แล้วแต่ถ้า บ้านหลังนั้นเนี่ย พื้นที่ตำแหน่งจังหวัดที่บ้านหลังนั้นตั้งอยู่อยู่ในขอบเขตของ บริเวณ รับแผ่นดินไหว คุณไม่สามารถที่จะ ทำการออกแบบ คำนวณบ้านหลังดังกล่าวได้ คุณจะต้องผ่านการเรียนการสอนหรือการอบรมว่าด้วยการออกแบบอาคารต้านแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวฮะนั่นหมายความว่า ท่านที่เป็นภาคีวิศวกรเนี่ยบังเอิญงานที่ท่านรับมาเนี่ย ไปอยู่ใน ในขอบเขตของจังหวัดที่ ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหว นะครับและจริงๆคุณก็สามารถจะคำนวณได้เพราะมันอยู่ในงานของข้อบังคับอยู่แล้วนะฮะในขนาดคานเนี่ยฮะในขนาดนี้สูงอย่างที่ที่ว่ากันนี้นะครับกอไก่ถึงยอหญิงเนี่ยแต่บังเอิญ จังหวัดที่คุณ ตำแหน่งของอาคารที่คุณต้องออกแบบไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เราจะพูดกันต่อไปนะครับในเรื่องของโซนเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันอยู่ปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณยังทำทำการออกแบบไม่ได้เว้นเสียแต่ว่าคุณจะต้อง ใน หลักสูตรที่คุณจบมา จากมหาวิทยาลัยที่คุณจบมาเนี่ย ในหลักสูตรนั้นเนี่ยมีการสอนคุณอยู่แล้วคุณก็ได้เรียนมาแล้วอย่างนั้นก็ก็ก็ถือว่าคุณได้ผ่านการเรียนการสอนในรั้วมหาวิทยาลัยนะฮะในทรานสคริปต์ที่คุณระบุอยู่คุณก็มีสิทธิ์นะครับหรือถ้าถ้าท่านไหนที่เป็นวิศวกร และเป็นภาคีอยู่นะครับและอาคารที่คุณคุณจะต้องออกแบบส่งงานเขาหรือต้องทำงานให้เขาเนี่ยมันอยู่ในโซนที่ผมกล่าวอ้างเมื่อกี้คุณจะต้องไปอบรมนะฮะไปอบรมกับสถาบันของ องค์กรแม่ข่ายของสภาวิศวกรหรือว่าในวันพฤหัสที่ที่ผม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 จะพูดต่อไปในวันพฤหัสเนี้ยนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องวิธีการออกแบบเนี่ยนั้นคุณก็จะต้องผ่านการอบรมพวกนี้นะครับคุณทำให้คุณสามารถที่จะทำการออกแบบอาคารเพื่อ ต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวนะครับอันนี้ เนี่ยเป็นเป็นการปูพื้นนะครับที่ผ่านมาว่าอ๋อโอเคนะครับเป็นเป็นไปตาม step step แบบนี้ต้องมีทำความเข้าใจนะครับว่ากฎหมายบังคับยังไงข้อบังคับเรามีอะไรเรามีขอบเขตแต่ละท่านมีขอบเขตงานแค่ไหนนะครับก็โดยเป็นห่วงก็ทางเรื่องของภาคีวิศวกรนะคุณก็ต้องผ่านการอบรมเรื่องการออกแบบนะครับถึงจะไปรับงานหรือไปทำการออกแบบอาคารที่ อยู่ในเขตของแรงแผ่นดินไหวนะครับผม อ่ะโอเคอันนี้ก็ ก็ผมเกริ่นนำ ก็ใช้เวลามาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเกริ่นนำในเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวพันกัน